หลังจากที่ลิซ่านั้นเพิ่งปล่อย Solo มาเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เหมือนว่าทางค่าย วาย จี นั้นยังเก็บเพลง Money ไว้ และพอหลังจากที่ลิซ่าจะโปรโมท Solo เสร็จ สิ่งที่ยังคงเหลือให้ Blink รอนะครับก็คือ Solo ของพี่จีซู และก็อีกปริศนาหนึ่งที่ยังไม่ได้ไข คือช่วงที่ Jennie กับโรเซ่นั้นไปทำเพลงอยู่ที่อเมริกา ก็ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับยอด สี่แสน ผู้ติดตาม แอดมินก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ถูกใจแล้วก็กดติดตามกันมา หวังว่าวง Blackpink แล้วก็ Blink ทุกคนนะครับจะอยู่กันไปเรื่อยๆ ซึ่งในคลิปนี้นะครับแอดมินจะมาพูดถึงงานเพลง ของทั้งตัววง Blackpink เองแล้วก็สมาชิกในวง ซึ่งคาดว่าทางค่าย วาย จี นะครับจะมีการดำเนินการแล้วก็เกิดขึ้นในอนาคต มาเริ่มที่ลิซ่ากันก่อนเลย แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ทุกคนคงได้ยินเพลง Lalisa หรือ Lalisa ที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเปิดไปที่ไหนนะครับก็เจอทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ถือว่าเป็นเพลงที่ทางค่ายแล้วก็ตัวลิซ่าเองนะครับทำออกมาได้ดี และก็ประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินเดี่ยวในทางที่ดีที่สุดแล้ว แต่เหมือนกับว่าระยะเวลาในการโปรโมทอัลบั้มนี้นะครับเพิ่งเริ่มขึ้นเอง เพราะว่าเพลงที่ลิซ่าได้ขึ้น stage นะครับเพิ่งมีเพลงเดียวเท่านั้น แต่อย่าลืมไปว่าเพลงในอัลบั้มทั้งหมดของลิซ่านั้นมีทั้งหมด สอง เพลง เรายังคงขาด stage ของเพลงอีกเพลงหนึ่งหรือก็คือเพลง Money ไป ซึ่งสังเกตได้เลยนะครับว่าทางลิซ่าแล้วก็ทาง วาย จี เนี่ยทั้งทางค่ายและตัวศิลปินเองนะครับพยายามจะเก็บเพลงนี้ไว้มาก โดยเฉพาะท่าเต้นนะครับที่เมื่อวานลิซ่าเหมือนจะเผลอ spoil ไปนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือในช่องหลักของ Blackpink นั้น ตั้งแต่การปล่อยเพลงอัลบั้มของลิซ่ามา ทางช่องหลักยังไม่มีการอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลง Money เลย ดูแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าน่าจะรอปล่อย เป็นการเซอร์ไพรส์แฟนเพลงอีกครั้งนะครับโดยการใช้เพลง Money ที่ยังไม่เห็นท่าเต้นเลย ซึ่งตอนนี้ทางค่ายก็ยังคงไม่ออกมาบอกนะครับว่าจะออกมาแบบไหน อาจจะเป็นแบบ Special Stage หรือไม่ก็ Dance Practice ก็ได้นะครับแบบนี้มาต่อกันที่เรื่องต่อมา แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ลิซ่าปล่อย Solo เสร็จแล้ว เราก็ยังเหลือ member คนสุดท้ายในการรอ Solo ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นไปตามแผนที่ทางค่ายบอกมาจริงๆนะครับ นั่นก็คือเริ่มการ Solo จาก Jennie แล้วก็ต่อด้วยโรเซ่ ตามมาด้วยลิซ่า แล้วก็จบท้ายที่จีซู แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเราถึง area ของ Solo คนที่ สาม แล้ว ซึ่งเพิ่งได้เริ่มต้นทำการโปรโมทไปเอง ถึงจะแบบนั้นก็ได้มีนักวิเคราะห์นะครับมาประมาณการเวลาการ Solo ของ member คนสุดท้ายอย่างพี่จีซูนะครับ โดยการนำ Solo ของโรเซ่กับลิซ่านั้นมาเปรียบเทียบกัน ผลสรุปก็คือการปล่อย Solo ของโรเซ่นั้นห่างจาก comeback วง เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับในการเว้นระยะห่าง ส่วน Solo ของลิซ่านั้นก็เรียกได้ว่าเกือบเท่ากันกับโรเซ่เลย เธอนั้นเว้นระยะห่างจาก Solo ของโรเซ่ประมาณ ห้า เดือนเกือบหก เดือน ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นไปได้นะครับที่ Solo ของพี่จีซูนั้นจะเว้นระยะห่างประมาณ ห้าถึงหก เดือนเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็คือเรามีสิทธิ์รออีกเกือบครึ่งปีสำหรับในเวลาการรอ Solo ของพี่จีซูแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะทุกคนอย่าลืมว่าตารางคาดการณ์ของ วาย จี นั้น เหมือนกับตารางงานของวง Blackpink นะครับ หลังจากที่ Lisa Solo เสร็จจะเป็นการ comeback เต็มวง นั่นนะครับทำให้เราอาจจะต้องบวกอีก สอง ช่วงเลยสำหรับการรอ Solo ของพี่จีซู ช่วงที่ หนึ่ง ก็คือการรอวง Blackpink นะครับ comeback กลับมาเต็มวง มันก็ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนนะครับ แต่ใครหลายคนคาดเดาว่าน่าจะมาปลายปีนี้ ซึ่งสำหรับแอดมินเนี่ยแนะนำให้เผื่อใจไปถึงต้นปีหน้าเลยนะครับในส่วนที่ สอง ก็คือการเว้นระยะห่างจาก comeback ของวง Blackpink ก็แน่นอนว่าหลังจาก Blackpink comeback นะครับ ทาง วาย จี ก็คงไม่ปล่อย Solo ของพี่จีซูภายในเวลาเดือน สอง เดือนหลังจากที่ comeback เต็มวงเสร็จ อาจจะมีสิทธิ์เว้นไป ห้าหก เดือนเหมือนกับ member คนอื่นๆเลย สรุปนั้นก็คือ Solo ของพี่จีซูนะครับมีสิทธิ์มาในกลางปีหน้าหรือไม่ก็ปลายปีหน้า แต่ main ของพี่จีซูก็ยังโชคดีนะครับที่ในช่วงนั้นก็น่าจะมีซีรีส์ให้ดูไว้แก้ขัด Solo ไปก่อนนะครับ มาในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือปริศนาที่ยังไม่คลายสงสัย ทุกคนก็คงจำได้กันว่ามีช่วงหนึ่งที่เจนนี่กับโรเซ่นะครับว้าไปที่อเมริกา ซึ่งอยู่ดีๆนั้นค่ายก็ออกมาบอกว่าพวกเธอนั้นไป work on music หรือพูดง่ายๆก็คือมาทำงานเกี่ยวกับเพลง ซึ่งในช่วงที่พวกเธอไปเนี่ยก็ได้เจอกับศิลปินต่างๆมากมาย บวกกับเหตุผลที่ทางค่ายออกมาบอกว่าพวกเธอนั้นไปทำเพลง ซึ่งใครหลายคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าทำเพลงเกี่ยวกับวง Blackpink อย่างเดียวทำไมต้องลงทุนบินไปถึงที่อเมริกา นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้บางคนคิดว่าอาจจะมีการร่วมงานกันระหว่าง Blackpink กับศิลปินคนอื่น และมันก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นงานของ Blackpink ทั้งวงนะครับ แต่ที่พี่จีซูกับลิซ่านั้นไม่ได้ไป เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่จีซูก็ยังคงต้องเข้ากองถ่าย ในส่วนของลิซ่านั้นเธอก็เพิ่งมาเฉลยว่า เธอนั้นเตรียมตัวการ Solo มาอย่างหนักตั้งแต่เดือนมีนาคม แบบเรียกได้ว่าฝึกซ้อมทุกอย่างนะครับงานรัดตัว นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิซ่าไม่สามารถไปอเมริกาได้เหมือนกัน โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการคาดเดาจากข่าวที่ วาย จี ปล่อยออกมา ซึ่งในตอนนี้นะครับทางค่ายก็ยังไม่มายืนยันอะไรทั้งนั้น เราก็ยังคงต้องรอกันต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิซ่าเพิ่งเริ่มโปรโมทเองแอดมินก็อยากได้เห็นเพลง Money นะครับออกมาโชว์เร็วๆแล้ว สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ